เพิ่นสิให้หลายรอบแล้วหลายเครียดแล้วเดี๋ยวเพิ่นบ่ให้จักเทีย
เออเป็นอีหยังเป็นหยังคือเหรียญโตแท้
นางเพิ่นขึ้นเหรียญตัวอ้าว นั่น
เออ
เห็นบ่พี่แอน
สีหอมแก้มกับหอม
เอ้า
20 บาทให้หอมเอา
อะไรนะ อะไรนะครับปลายฟ้า โอ้ในคลิปอะดิโอ้ โอเคครับขอบพระคุณเด้อสนะ
หอมบ่
หอมบ่นี่
หอมแก้มบ่
แต่ว่าบ่ค่อยได้อาบน้ำปานใดดิมันมางานหลายวัดนะนะ
เอาไป เอาแฟนคลับไปก่อนบ่หูจักแฟนคลับ เอาเจ้าเจใหญ่สปอร์ตได้ดิ
อืม
บ่หอมบ่
หอมไหมหอมไหม
หอมบ่
แต่มันหน้าหนาวอยู่มันไม่เหม็นปานใดดอก
หอม
โสดอยู่
เอาหอมให้หอมเอาให้หอมเอา อนุญาตเอา
บ่โสด
เอาหอมอึ๊บอึ๊บอึ๊บเออ
วันนี้ผมคุ้มแล้วว่าจะเซซ่าเพียน
ไข้หวัดใหญ่บ่นี่
<laughs> อย่าเดี๋ยวมัน
ฉีดยาไปฉีดวัคซีนไป เตี้ย สุดยอดเลยเอื่อยขอบคุณหลายๆมาให้กำลังใจน้อง
ขอบคุณครับ
คอยเห็นแบ่ง20ตั้งแต่น้องร้องเพลงแรกๆแต่ว่าจนมาเท่าแล้วนี่บ่คันได้เอาให้จักเทื่อเจ้าหอมแก้มแล้วสนิทได้ไปสรุป
ได้แล้ว 20 บาท
โอเค โอ
จนว่าให้เลี้ยวพี่แอนล่าสุด
้ เออเงี้ยเงี้ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปโชว์ตอนแต่ยังเพิ่งบอกตอนนี้บอเป็นคือขอไปอย่าว่ายังแต่ว่าตอนนี้ขออยากใครโชว์ต่อกันนะว่ามันสิแบบนี้มันสิแบบบ่แล้ว
นะโอเค <laughs> พี่แอน ยังไปหา
เอ๊ะมันบอมันอยู่น้ำกันกับค่อนข้างแมนค่ะเชื่อมโยง
โอ้ย เอาเถอะไหลหาดกันเนาะ อืม
ต่อกันค่ะพี่น้องบ่เป็นอย่างหนูจริงๆแล้วหนูเป็นคนตลกค่ะ
เออ
แมนค่ะยังไม่โชว์ที่สวยฝากพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษในค่ำคืนนี้กับพวกเราอรดีแบนด์ค่ะ มาอีลามา เวทีมันใหญ่โพดมันเลยก็จังบ่อลังการปานใด คือมาไปเอาขนไก่เขามาใส่เนี่ย
แม่นบ่มันยังดูมือมันอลังการอยู่เถอะนะ
พี่ ขนไก่แม่นี่ละแม่ซื้อให้เขาแม่ทุ่มเขาเนี่ย
<laughs> อะไรล่ะ
เห็นบอกคอยได้หรอ50 บาท ขอบคุณค่ะ เออ อุ้ยอย่ามาเอิ้นคอยพี่เถอะ
น้องซะ
โอเค พาพี่น้องศรีสะเกษอุทุมพรพิสัยพี่น้องบ้านหนองยางค่ะ ไปสืบสานวัฒนธรรมอีสานกับทีมงานอรดีแบนด์ค่ะ จริงๆแล้วก็แตกย่อยสาขาไปจากหมอลำใหญ่เฮานี่ล่ะแอน อรดีเกิดจากหมอลำใหญ่ ได้ไปมีวงเป็นของเจ้าของ ไปแสดงคอนเสิร์ต2 ชั่วโมงนี่ก็เอาศิลปะวัฒนธรรมไปเผยแผ่คือกันค่ะพี่น้อง